สวัสดีครับนี่คือ insight NEWS เล่าข่าวการเมือง จับตา ‘2 มือ’ ที่มองไม่เห็นเอี่ยวการเมือง เขี่ยหรือหนุนพิธานั่งนายกคนที่ 30 สำเร็จ หลังที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรมีมติเลือกนายวันมูฮัมหมัดนอมทา สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคประชาชาติเป็นประธานสภาและเลือกนายปฏิพัฒน์สันติพาดาจากพรรคก้าวไกลเป็นรองประธานสภาคนที่ 1พร้อมเลือกนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานจากพรรคเพื่อไทยเป็นรองสภาคนที่ 2ผ่านไปแล้วก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาว่าเกมนี้พรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายพ่ายแพ้แม้จะบอกว่านายวันมูฮัมหมัดนอคือคนกลางที่จะทำให้บรรยากาศความร่วมมือของพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยสามารถเกี่ยวก้อยไปด้วยกันได้ก็ตาม ขณะเดียวกันสังคมกำลังมาลุ้นกันว่าในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้จะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ซึ่งนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลจะสามารถผ่าด่านสวจนสามารถได้รับคะแนนเสียงถึง 376 หรือไม่ หรือจะมีผู้ท้าชิงจากฝ่ายพรรคร่วมรัฐบาลเดิมคว้าชัยชนะไปเสียก่อน หากเป็นเช่นนั้นก็แปลว่าพรรคก้าวไกลพ่ายแพ้เกมในสภาจนต้องไปเป็นฝ่ายค้านหรือจะต้องมีการโหวตเลือกนายกคนที่ 30 หลายๆ ครั้งเพื่อให้โอกาสนายพิธาและพรรคก้าวไกลเดินสายหาเสียงสนับสนุนจากทั้งสวและพรรคขั้วรัฐบาลเดิมเพื่อให้ผ่าน 376 เสียงตามที่กฎหมายกำหนดซึ่งหากทำซ้ำๆเช่นนี้มีหรือพรรคเพื่อไทยจะยอมนี่คือความยากที่พรรคก้าวไกลต้องเผชิญ แต่ในระหว่างที่ทุกคนใจจดใจจ่อกับการเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ก็มีเสียงสะท้อนจากหลายๆฝ่ายว่าชัยชนะของพรรคก้าวไกลส่วนหนึ่งมาจากนโยบายดีโดนใจโดยเฉพาะนโยบายปากท้องดีที่มีสารพัดแจกเพื่อลดความเหลื่อมล้ำเช่นเงินผู้สูงอายุ 3,000 บาทต่อเดือนเงินเด็กเล็ก 1,200 บาทต่อเดือนหรือปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำทุกปีเริ่มทันทีวันละ 450 บาทและทำงานไม่เกิน 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ถ้าเกินมี OT และอื่นๆนโยบายต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ หากพรรคก้าวไกลสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้รวมไปถึงโอกาสที่นายพิธาจะได้เป็นนายกเป็นไปได้หรือไม่อย่างไร รองศาสตราจารย์ดร.ณรงค์เพชรประเสริฐคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต ระบุว่าในมุมวิชาการนโยบายด้านเศรษฐกิจของก้าวไกลเน้นไปที่รายได้การเพิ่มกำลังซื้อ ซึ่งเป็นหลักสำคัญของการเพิ่ม GDP ของประเทศ หากนโยบายนี้ทำได้จริง ทั้งการขึ้นค่าแรง สงเคราะห์เด็ก เงินผู้สูงอายุ ธุรกิจ SME ค้าขายได้และอื่นๆ ล้วนแต่เป็นการสร้างเศรษฐกิจรากฐาน ให้มีกำลังซื้อมากขึ้น แต่จะทำได้จริงต้องมีการปรับเพิ่มภาษี โดยเฉพาะภาษีธุรกิจขึ้นไปถึง 25% ถามว่าจะทำได้หรือไม่ นโยบายก้าวไกลดีมาก แต่ต้องพึ่งงบประมาณรัฐไปเรื่อยๆ แบบรัฐสวัสดิการ ซึ่งเขาอาจทำได้ก็ได้นะ แต่ส่วนตัวมองว่าเป็นเรื่องยาก รายได้ที่จะมาใช้จ่ายหรือมาแจก ต้องมาจากภาษี แต่สังคมไทยไม่มีใครพอใจที่จะจ่ายภาษีเพิ่ม ใช่หรือไม่ ไปเพิ่มภาษีก็บอกจะย้ายฐานการผลิตไปที่อื่น ก็ไปติดปัญหาที่นายทุนกันอีก ขณะที่ก้าวไกลบอกว่า จะมีงบประมาณจากการไปตัดงบจากกระทรวงต่างๆ และการปราบทุจริตคอร์รัปชัน แต่เรื่องคอร์รัปชันได้กลายเป็นค่านิยมไปแล้ว ถึงได้บอกการจะนำเงินมาแจก ตามที่จะหาเสียงจึงเป็นเรื่องที่ลำบากอยู่เหมือนกัน หรือกรณีค่าแรงขั้นต่ำ 450 บาท ใช้อำนาจอะไรไปต่อรองจากที่ประกาศว่าจะทำทันทีที่เป็นรัฐบาล ก็ดูจะเป็นเรื่องยากอีกเช่นกัน ถึงได้มีการเลื่อนออกไปอาจถึงปี 2570 นั่นเป็นเพราะพรรคก้าวไกลไม่ได้ผลักดันให้แรงงานเหล่านี้ มีอำนาจต่อรอง แต่กลับทำให้คนเหล่านี้หวังพึ่งรัฐมากเกินไป กรณีค่าแรงก้าวไกลต้องเร่งออกกฎหมาย และสนับสนุนให้แรงงานมีความเข้มแข็ง สร้างอำนาจต่อรองให้พวกเขา เมื่อคนงานมีอำนาจ เขาก็จะรู้จักวิธีการไปต่อรองกับนายจ้างได้เอง เมื่อมีอำนาจ รายได้ สิทธิ โอกาสต่างๆ ก็จะเกิดขึ้นตามมา อีกทั้งในความเป็นจริงต้องยอมรับว่าในประเทศเรา อำนาจทุนนั้นใหญ่มาก และอำนาจรัฐของบ้านเราก็เห็นด้วยกับอำนาจทุน ดังนั้นหากก้าวไกลได้เป็นรัฐบาล แม้ว่าจะมีเสียงมากที่สุดในสภา แต่ก็ไม่ใช่เสียงส่วนใหญ่ของประเทศ การคิดที่จะเปลี่ยนแปลงอะไร ให้ได้แบบพลิกฟ้าพลิกแผ่นดิน จึงเป็นเรื่องที่ยากมาก คณบดีคณะเศรษฐศาสตร์บอกอีกว่า อยากจะบอกประชาชนที่เลือกก้าวไกลว่าอย่าไปหวัง ให้รัฐบาลเอาเงินมาแจกมากเกินไป เพราะมันเป็นจริงไม่ได้ แต่คนเหล่านี้ควรไปหวังว่าทำอย่างไรให้รัฐบาลส่งเสริมให้ประชาชนมีความเข้มแข็ง และให้ประชาชนนำไปใช้ต่อรองเพื่อปกป้องตัวเอง ซึ่งจะสามารถเกิดได้จริง มากกว่าที่จะรอคอยการแจกเงินจากรัฐ หากจะถามว่ามั่นใจว่าก้าวไกลจะได้เป็นรัฐบาลโดยมีนายพิธาเป็นนายกนั้นขอบอกได้เลยว่าไม่ค่อยมั่นใจทั้งที่อยากให้นายพิธาและก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลก็ตาม เพราะอยากรู้ว่าสิ่งที่ก้าวไกลหาเสียงจะทำได้แค่ไหนและอยากให้โอกาสก้าวไกลด้วยแต่ผมว่าโอกาสพิธาและก้าวไกลได้เป็นค่อนข้างลำบากจากข้อมูลลึกๆที่เห็นเช่นเรื่องของทุนใหญ่จับมือกับอำนาจใหญ่และรัฐราชการซึ่งเป็นผู้ปกครองประเทศแม้ก้าวไกลจะมีอะไรอยู่บ้างแต่มันไม่มากพอที่จะเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่นโยบายที่กำหนดไว้ที่สำคัญนายพิธาและพรรคก้าวไกล โอกาสที่จะเข้ามาเป็นรัฐบาลในการเลือกนายกวันที่ 13 กรกฎาคมนี้ก็ไม่ง่ายอยู่แล้ว แต่นโยบายของพรรคต้องการปรับเปลี่ยนการเมืองเศรษฐกิจสังคมได้นั้นพรรคนี้จะต้องยึดครองเป็นรัฐบาลถึง 2-3 สมัยจึงจะทำสำเร็จ การได้เป็นรัฐบาลด้วยความยากการรักษาอำนาจก็ยิ่งยากเขาจะทำอย่างไรให้รักษาอำนาจได้ เพราะโอกาสเวลาลงหลักปักหมุดมีแต่อุปสรรคขวากหนามเมื่อได้เป็นรัฐบาลก็จะมีคนคอยเลือกขายเก้าอี้ตลอดพรรคก้าวไกลจึงไม่มีทางทำอะไรได้ง่ายๆเพราะข้าราชการในตำแหน่งสูงๆเขายังมีอำนาจก็สั่งลูกน้องไม่ให้ทำตามก็ได้ นี่คือบริบทความสัมพันธ์เชิงอำนาจภายในประเทศเท่านั้น นอกจากนี้สิ่งที่สังคมเองก็ไม่รู้ว่าอำนาจของมหาอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่อย่างไร เขามีการเจรจาต่อรองกับระดับบิ๊กหรือผู้กุมอำนาจในเมืองไทยหรือไม่และอยากจะบอกว่ามันมีมือที่มองไม่เห็นสองมือเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นก็คือ 1. มือที่เล็กจนตามองไม่เห็น 2. มือที่ใหญ่จนมองไม่ออกว่าอยู่ตรงไหน แต่มือนั้นสามารถครอบเราอยู่ได้ และอาจเข้ามาเอี่ยวดันนายพิธาก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 หรือไม่ได้เป็นนายกก็ได้เช่นกัน อยากจะเล่าประสบการณ์ผมเคยเป็นผู้จัดการรัฐบาลในระดับพรรคใหญ่พรรคหนึ่งกำลังจะจัดตั้งรัฐบาลพรรคเราจะได้เป็นนายก อยู่ๆก็มีคนเดินมาบอกว่าอาจารย์ขอแสดงความเสียใจด้วยนะพรรคเราเป็นนายกไม่ได้ถึงแม้จะแย้งว่าทำไมไม่ได้เพราะเราชนะเลือกตั้งได้เป็นที่หนึ่ง เขาก็ตอบว่ามีข้อมูลใหม่ทุกอย่างก็จบเลยซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าข้อมูลใหม่คืออะไรแต่ก็จบตามที่มีคนแจ้งมาเท่านั้นรองศาสตราจารย์ดร.ณรงค์เล่าให้ฟัง อย่างไรก็ดีรองศาสตราจารย์ดร.ณรงค์บอกว่าได้เตือนคนใกล้ชิดว่าทุกคนสามารถต่อต้านพรรคก้าวไกลได้แต่ขออย่าต่อต้านจนเขาจนตรอก เพราะถ้าพรรคนี้จนตอกสิ่งที่น่ากังวลก็คือเขาจะวิ่งเข้าหามือที่มองไม่เห็นเพื่อให้มาปกป้องพวกเขา แต่ก็ไม่รู้ว่าจะวิ่งหามือที่1หรือมือที่2ซึ่งจะส่งผลให้เราแก้ไขลำบาก ดังนั้นสิ่งที่พิธาและก้าวไกลจะต้องฝ่าด่านเพื่อจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ตั้งแต่วันที่ 13 กรกฎาคมนี้แม้ว่าจะเป็นไปได้ยากก็ตามแต่ถ้าก้าวไกลทำได้และฝากผลงานไว้ต่ออีก 2-3 สมัยโอกาสที่เขาจะพลิกฝาพลิกแผ่นดินตามนโยบายที่หาเสียงไว้ก็จะมีความเป็นไปได้เช่นกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ